สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม ร้านเพชรมันตาเป็นร้านค้าออนไลน์ เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ สินค้าชิ้นแรกต่างหูทับทิมพม่าล้อมเพชร เรือนทอง 14K หนัก 3 กรัม ประดับเพชรกุหลาบขนาด 2 ตัง 24 เม็ด รวม 0.48 กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง1คูณ 1.1 เซน ราคา 15,500 บาท setting พลอยล้อมเพชรเป็นงาน setting plain ๆที่ใส่ได้ยาวๆค่ะ ชิ้นงานขนาดย่อมย่อมเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันค่ะ เป็นงานโบราณที่ใช้ทอง 14K คือทอง 58.5% นะคะ แหวนทับทิมพม่าล้อมเพชร เรือนปาหะหนัก 3.58 กรัม ทับทิมพม่าสีชมพูอมแดงพร้อมใบเซอร์ เพชรรวม 0.36 กะรัต หน้าแหวนทรงกลมเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.4 เซน แหวนเบอร์ 51 ราคา 12,500 บาท ชิ้นนี้เป็นงาน setting สวยค่ะ โดยการประดับเพชรล้อม ทำกระเปาะเป็นทรงสามเหลี่ยมคั่นกับการฝังหนามเตยค่ะ ทำให้เป็นงานล้อมเพชรที่ดูสวยและไม่ธรรมดาค่ะ ปาหะคือทองโบราณนะคะ มีส่วนประกอบของเงินผสมทองค่ะ หากคุณลูกค้าต้องการลดขนาดแหวนไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ กรณีปรับไซส์ใหญ่ขึ้นทองที่ใส่เพิ่มเข้าไปเป็น 18K ค่าใช้จ่ายไซส์ละ 400 บาทค่ะ ปรับไซส์เสร็จทางร้านจะถ่ายก้านแหวนให้ชมความเรียบร้อยนะคะ จี้ทับทิมพม่าล้อมเพชร เรือนทอง 18K หนัก 6.53 กรัม ประดับทับทิมพม่าสีชมพูอมแดง 3.28 กะรัต พร้อมใบเซอร์ เพชรรวม 1.04 กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง 2.1 คูณสูง 3.2 เซน ขั้วจี้กว้าง 4.5 มิล ราคา 32,000 บาท ชิ้นนี้จากการวัดหน้าเพชรที่ล้อมขนาด 4 ตังนะคะ เพชรขาวเล่นไฟค่ะ แหวนเพชรทรงลูกแพร 1.51 กะรัต ล้อมเพชร เรือนทอง 14K หนัก 5.14 กรัม ประดับเพชรบริวาร 0.63 กะรัต รวมเพชร 2.14 กะรัต หน้าแหวนสูง 1.7 เซน แหวนเบอร์ 52 ราคา 114,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ได้เพชรยอดเม็ดใหญ่ค่ะ เป็นเพชรแฟนซีที่เจียระไนทรงลูกแพรถึง 1.51 กะรัต เพชรไม่ได้ขาวมากนะคะ แต่ได้ไซส์เพชรค่ะ งานดีไซน์สวยดู modern และเป็นแหวนที่ใส่แล้วทำให้นิ้วดูเรียวยาวค่ะ งานที่ประดับด้วยเพชรไซส์ใหญ่ๆ ผู้ที่ใช้อัญมณีจะรู้ว่าเป็นงานที่ราคาสูงค่ะ งานหรูดูแพงจำหน่ายเพชรแท้ทั้งหมดไม่จำหน่ายเพชรสังเคราะห์นะคะ แหวนนิลาสตาร์ประดับเพชร ก้านเป็นทอง 7K หน้าเป็นเงิน หนัก 6.40 กรัม ประดับเพชร 0.18 กะรัต นิลาพม่าดิบพร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.5 เซน แหวนเบอร์ 57 ราคา 15,000 บาท จุดเด่นของงานชิ้นนี้อยู่ที่พลอยค่ะ นิลาเม็ดนี้เป็นนิลาที่สวยมาก เนื้อใสและขึ้นสตาร์ชัดเจนค่ะ เพชรที่ล้อมประดับเป็นจุดห่างๆกัน ความสวยงามของงานชิ้นนี้คือการขึ้นริ้วแฉกดาวสตาร์ของพลอยค่ะ เหมาะกับท่านที่ชอบงานพลอย setting เรียบๆ ใส่แล้วดูดีไม่ฉูดฉาดค่ะ สินค้าทุกชิ้นหากไม่ระบุว่างานมือหนึ่งหมายถึงงานหลุดจำนำนะคะ ผ่านการชุบล้างทำความสะอาดเรียบร้อยก่อนส่งมอบค่ะ ราคาที่แจ้งทุกชิ้นเป็นราคาสุทธินะคะ เพื่อง่ายต่อการตัดสินใจและง่ายในการทำงานค่ะ จี้อเมทิส 10.3 กะรัต ประดับเพชรกุหลาบ เรือนปาหะหนัก 5.2 กรัม ประดับเพชร 2 ตัง 8 เม็ด รวม 0.16 กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง 1.6 คูณสูง 2.3 เซน ขั้วจี้กว้าง 3.3 มิล ราคา 9,900 บาท ชิ้นนี้เป็นงานที่ได้อเมทิสสีเข้มและเม็ดใหญ่ งานพลอยเม็ดใหญ่ใส่แล้วสะดุดตาชวนมองค่ะ แหวนเขียวส่องล้อมเพชร 2 ชั้น เรือนทอง 18K หนัก 5.45 กรัม ประดับเพชรรวม 1.08 กะรัต เขียวส่อง 1.18 กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง 1.5 คูณสูง 1.7 เซน แหวนเบอร์ 59 ราคา 32,000 บาท งานสวยล้อมเพชร 2 ชั้น ได้เขียวส่องหน้าใหญ่ พลอยเนื้อใสมีตำหนิธรรมชาติในเนื้อพลอยค่ะ ก้านแหวนมาในสภาพสวยสมบูรณ์ เขียวส่องเป็นซัฟไฟร์สีเขียวเป็นพลอยเนื้อแข็งในตระกูลควอรันดัม สินค้าทุกชิ้นเช็คพลอยมาให้แล้วนะคะ หากคุณลูกค้าต้องการใบเซอร์มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม 600 บาทค่ะ สำหรับสินค้าที่มีใบเซอร์แล้ว ค่าสินค้ารวมค่าใบเซอร์เข้าไปแล้วค่ะ ชิ้นสุดท้าย แหวนทับทิมโมแซมบิกสตาร์ประดับเพชร เรือนทอง 14K หนัก 5.56 กรัม ประดับเพชรรวม 0.38 กะรัต ทับทิมสีม่วงอมแดงขึ้น star พร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนขนาด 1.5 คูณ 1.8 เซน แหวนเบอร์ 49 ราคา 13,000 บาท ชิ้นนี้เป็นงานที่ได้ทับทิมสวย เม็ดใหญ่สีม่วงอมแดงและขึ้น star ค่ะ setting ดูมีดีไซน์ที่มีมิติ เหมือนทับทิมเป็นดอกไม้และทำใบไม้ประดับออกมา 3 ใบ บ่ายังประดับเพชรแบบแน่นๆเต็มทั้งซ้ายขวาค่ะ สำหรับท่านที่ชอบงานดีไซน์สวย ดูแล้วไม่ซ้ำใคร ดูโดดเด่นสะดุดตา เป็นงานโบราณที่คงสภาพเดิมไว้ หากคุณลูกค้าต้องการให้ชุบล้างดูใหม่ทางร้านบริการให้ฟรีค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มา โดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ